เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา คณะสงฆ์ คณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกา
ท่าน
ศิษยานุศิษย์ ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่
ที่สำคัญที่สุด
ได้ร่วมประชุมและลงมติกำหนดการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ
ที่แม่ค้า
พระครูวิทิตศาสนกิจ อดีตหัวหน้าสำนักสงฆ์ดอยปุย อดีตเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ลำพูน ซึ่งพระครูวิทิตศาสนกิจได้มรณภาพเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลัน ณ สำนักสงฆ์ดอยปุย สิริอายุรวม เจ็ดสิบสี่ ปี การประชุมมีกำหนดการพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบห้า นาฬิกา ณ เมรุชั่วคราว สุสานช้างเผือก ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ข่าว Lc Cable วิทย์รายงาน